กลุ่มยาหม่องปุตรีบ้านบาโงกูโบ ตำบลบองอ อำเภอระแงะ จังหวัดนราธิวาส ปัจจุบันมีสมาชิกด้วยกัน ห้า คน จากจุดเริ่มต้นของการก่อตั้งกลุ่มเกิดขึ้นจากการได้เรียนรู้การทำยาหม่อง ซึ่งทางอบต.บงเข้ามาสนับสนุนอาชีพ จากนั้นหนูรีซาเงาะเล็งเห็นว่าการทำยาหม่องสามารถสร้างเป็นรายได้เสริมให้กับครอบครัวได้ จึงได้ชักชวนเพื่อนมารวมกลุ่มต่อยอดอาชีพจนถึงปัจจุบัน
อย่างหนึ่งก็คืออยากหารายได้เสริม ให้กับครอบครัว อยากทำเวลาว่างให้เป็นประโยชน์ ก็มีกลุ่มของอบต.ค่ะ เรียกประชาชนในหมู่บ้าน ให้ไปทำที่อบต.แล้วก็กลุ่มของกะนี่ก็คือได้ต่อยอด จนตอนนี้ก็ก็มีใช้แล้วมีคนตอบโจทย์ ใช้แล้วดี หน่วยงานที่ว่าจะติดต่อให้ไปทำเป็น วิทยากร ให้กับคน รายได้น้อย ให้กับคนชรา ให้เสริมอาชีพในหมู่บ้าน ภูมิใจให้กับว่าที่ว่าเราก็ได้ เราก็อยากให้คนอื่นได้มั่ง ให้ให้เหมือนกับเรา มาให้ให้เขามีรายได้เสริมเหมือนกับเรา มีความสุขค่ะ ได้อยู่กับเพื่อนๆ แล้วก็ทำไปคุยไปก็สนุกดีค่ะ
สมาชิกกลุ่มเผยด้วยว่าก่อนเข้ามารวมกลุ่มฐานะทางบ้านค่อนข้างลำบาก มีอาชีพกรีดยาง รายได้ไม่พอเลี้ยงดูลูก แต่เมื่อเข้ามาร่วมกลุ่มการทำยาหม่อง สามารถทำให้ตนเองมีรายได้เสริมเข้ามา ปัจจุบันมีชีวิตไม่ลำบากอีกแล้ว
แต่ก่อนที่จะมาทำกลุ่มยาหม่องปุตรีนี้ก็มีรายได้จากการกรีดยางเล็กๆน้อยๆแต่ก็ไม่พอที่จะเลี้ยงลูกพวกเราได้ไปเรียนที่ศูนย์อบต.ได้ทำยาหม่องแล้วก็มีความคิดว่าอยากจะทำเป็นกลุ่มของพวกเราเพื่อเป็นอาชีพที่สำรองสำหรับครอบครัว เพื่อจะได้เลี้ยงลูก พอทำมาทำมาก็ ทำได้ดี ดีกว่าที่คิด ก็เลยมีรายได้ในครอบครัวมีมีความสุขมากค่ะที่ได้รวมกลุ่ม
อบต.บงหนึ่งองค์กรสำคัญที่ขับเคลื่อนให้คนในชุมชนได้มีอาชีพ มีงาน มีรายได้ พร้อมผลักดันแต่งเติมรอยยิ้ม และความสุขที่ยั่งยืน
จุดแข็งของกลุ่มนี้ก็คือความสามัคคี ความเข้มแข็ง คือเราเป็นผู้ประสานงานนะคะ ทุกอย่างที่กลุ่มนี้ติดขัดเรื่องอะไรนะคะอบต.จะเป็นกลุ่มที่จะทำหน้าที่ในการประสานงาน ไปสู่งานข้างนอกนะคะ เขาติดต่อให้ลง บูธหรือว่าโรงงานอะไรทางเราก็จะสนับสนุนในส่วนตรงนี้ให้ค่ะก็ดีใจนะคะดีใจที่ทำให้กลุ่มนี้เข้มแข็งได้มีรายได้ในการเลี้ยงชีพนะคะก็เป็นที่ทราบมาว่า กลุ่มนี้เป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวนะคะ ก็ณปัจจุบันนี้ถ้าความรู้ที่ให้ไปนะคะ อาชีพที่เราส่งเสริมไปเนี่ยทำให้พวกเขาเข้มแข็งขึ้นมาเนี่ยก็ภูมิใจณณวันนี้ค่ะณปัจจุบันนี้เราภูมิใจมากๆที่ทำให้พวกเขาเข้มแข็งขึ้นนะคะ
กลุ่มยาหม่องปุตรีบ้านบาโงกูโบพร้อมแบ่งปันเรื่องราวดีๆด้วยสมุนไพรจากพื้นถิ่นผ่านการคัดสรรเป็นผลิตภัณฑ์ประจำชุมชนได้รับการตอบรับที่ดีจากผู้ใช้จริงวันนี้พวกเขามีรายได้ที่มั่นคงมีรอยยิ้มจากการใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ร่วมกันทำกำเนิดเป็นความสุขที่พร้อมกระจายสู่ชุมชนต่อไปในอนาคต
ยาหม่องจะมีสองชนิดก็คือมีไพลแล้วก็มีตะไคร้หอมแล้วก็มีจะมีพิมพ์เสมค่ะมีสามตัวอย่างค่ะ ถ้าใครสนใจก็ติดต่อได้นะคะศูนย์ หก ห้า ศูนย์ ห้า สาม หนึ่ง ศูนย์ สอง สามค่ะ